ปักตะกร้ากาช้าหมดอดนะคะ ปักตะกร้าตะกร้าตะกร้า
อ่าต้องถามว่ามันมาจากไหนครับปักตัก
อ่า เพลงนี้มันมายังไงแรงบันดาลใจมันมายังไงน้องพีค
เออ
คือไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยคือจริงๆพี่เอามาจาก
ชอบถ่าย TikTok
หน้าจอโทรศัพท์ของพีคอะค่ะที่เขียนว่าสติสตางค์แล้วเราก็มองว่าช่วงนี้เราก็เข้าวงการไลฟ์ใน TikTok อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่เราจะแบบปักตะกร้าไว้แล้วมีมากดตะกร้ามันต้องใช้สติแล้วก็สตางค์เรื่องความรักก็เช่นกัน ก็เลยเอามารวมกันก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยเอาตัวเองอะปักตะกร้าไว้แล้วรอให้ชายหนุ่มคนที่ใช่อะมากดตะกร้าหนูไปที
อ่า
เรียกว่ามันเป็นประสบการณ์จริงๆของเราใช่ไหมหมายถึงว่าเป็น เรียกว่าอะไรได้แรงบันดาลใจมาจากเราใช่ไหม
เอามาจากชีวิตเรา
ใช่ เพราะว่าเราใช้หน้าจอโทรศัพท์อันเนี้ยค่ะมาประมาณแบบ เกือบ10 ปีละ แล้วหนูก็อยากจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับสติสตางค์ถ้าเกิดไปฟังเพลงเต็มมันจะมีท่อนบทสวดของพีคที่ <laughs> ใช่ใช่คือเหมือนว่าเราก็ร่วมเขียนกับพี่แจ๊บอะค่ะทำมาตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วเพิ่งเสร็จ
อ่า
แต่เราเหมือนได้ยินเพลงนี้มาสักพักหนึ่งใน
ใช่ค่ะ
TikTok แล้วทำไมถึงต้องเป็น28เรารอเลิกรอยามรออะไรครับแม่
ใช่
ก็คืออยากจะให้มันติดหูไปก่อน <laughs> แล้วก็บอกว่าเราปักตะกร้าไว้ก่อนไงคะปักตะกร้าแล้ววันที่
อ่า
28 ก็รอคนมากดตะกร้า
ก็คือให้ pre-order ก่อน แล้ววันจริงค่อย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ยังไม่ลืมกันนะคะ ยังไม่ลืมนะคะ
หลายคนเลยมองว่าเราจะมาจริงจังทางด้านเป็นนักร้องไม่รับงานอื่นแล้วเหรอ
คือตอนเนี้ยสิ่งที่จริงจังก็คือทำเพลงค่ะ แล้วก็ทำช่องพีสยาทำรายการ Sing My Sis ซึ่งอย่างที่บอกคือเวลาทำ Sing My Sis อะค่ะ คือเราไม่ได้เป็นคน มีแบบ ทักษะทางด้านร้องเพลงเหมือนกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องใช้ความพยายามเยอะในการแบบว่า ท่องเพลงซ้อมร้องนั่นคือซ้อมซ้อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบพยายามทำให้มันดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไหนจะมีแบบ เขาเรียกว่าต้องซ้อมต้องท่องต้องแบบ พยายามแบบฝึกด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะ
แต่ว่า การร้องเพลงของพี่มันทะลุกรอบไหมจากคนที่มองว่าเราเสียงเพี้ยนเสียงอะไรนู่นนี่นั่นจนแบบวันนี้เราเลือกที่จะสู้เป็นนักร้องอ่ะ
มาพัฒนาแล้ว
ยังไงนะถามตรงๆ
เออ
แต่ยังปักไว้อยู่ว่าวันหนึ่งอยากจะลองให้ เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ แต่แค่ยังไม่ถึงวันนั้นวันนี้ยังไม่ถึงวันนั้น
อ่า
อย่างวันนี้
อ่ะ
เราตอนนี้จะมายัง
ให้คะแนนตัวเองเพิ่มไหมจากจุดเริ่มต้น
เออใช่ใช่
เพิ่มค่ะเพิ่มเหมือนว่า ร้องได้ดีมากขึ้นแล้วพอมาทำรายการตัวเองอะค่ะ
อ่า
มันเหมือนได้ฝึกจริงๆ
ค่ะ
มันดีขึ้นจากวันแรกที่พีคร้องมากเลยพีคก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ ที่ว่าเฮ้ยเราร้องดีขึ้น เมื่อวานก็เรียนร้องเพลงมานะคะ <laughs> คุณครูเขาก็ว่าดีขึ้นแต่ถามว่าจะแบบดีไปถึงระดับไหนเนี่ยมันต้องฝึกไปเรื่อยๆอะเพราะว่าเราไม่ถนัดแต่เราชอบ
อ่า
เราก็จะพยายามค่ะ
เรียกว่า
เหมือนยังเหมือนอายในความ
ถ้าอย่างเวลาคอมเมนต์ด้านลบมันยังทำให้เรานอยอยู่มะ
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่ สิ่งที่พีคได้คือทุกคนเขาก็จะ ให้กำลังใจแล้วคือ
อ่า
สิ่งที่ทำให้พีคดีใจมากๆ คือบางคนเขาได้ดูแล้วเขาก็หัวเราะไปกับเราเขายิ้มแค่เนี้ยพี่ว่าเราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยถ้าบางคนไปรบกวนหูใครพี่ก็จะขอโทษไว้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็เลื่อนผ่านไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
ยิ้มไปกับเรา อ่า อ่าแต่ในมุมของพีคคือพีคได้รับโอกาสการร้องเพลงตลอดเวลานะ
อ่า
เออในมุมของพีคพีคจะได้รับการร้องโอกาส
ใช่
โอกาสในการร้อง
ในการร้องเพลงตลอดเวลาทุกคนก็บอกอ่ะพีคมาน้องมาร้องรู้สึกยังไงบ้างหลายคนรู้สึกว่า
ชอบ
อืม
มากเลยอย่างวันนี้มางานอีเวนต์เป็น ปกติหนูก็ไม่ได้ไปงานบ่อยแต่วันนี้อยากมาอยากร้องเพลง <laughs> อยากชอบอยากร้องให้พี่ฟังแล้ววันนี้หนูโชว์8
เออ
นาที
อ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวเพลงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ เราซื้อ airtime หรือเปล่าเราซื้อ
กี่เพลง
airtime ตัวเอง
<laughs> คือหนูมีเมดเล่เพลงที่แบบ
โอ
อ้าว
ที่ครบแบบล้านวิวของหนู
้
เออ
ครบ 3เพลงแล้วก็มีเพลงปักตะกร้าอีก1
เออ
อ่
เพลงก็เลยอา
เออ
า
จจะต้องรบกวนเวลาพี่ๆยาวหน่อย
พี่แสดงว่าเวลาแบบเราขึ้นเวทีแล้วเขาประกาศว่าเป็นศิลปินท่านหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจมากๆเลยใช่ไหม
ที่สุดเลยค่ะ
เออ
อยากเป็นแล้วก็อยากจะทำไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วทำไมเรายังมีความเขินอายอยู่เลยเขาเรียกเราเป็นศิลปิน
คือหนูเขินเพราะว่าเราพูดว่าเราเหมือนเราพูดถึงเรื่องทำรายการ Sing My Sis ใช่ไหมจะค่อนข้างต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าทำรายการ Sing My Sis อะค่ะอาจจะไม่ได้ร้องได้ตรงหรือว่าร้องได้เพราะจะเป็นร้องสไตล์เราก็คือเพี้ยนใช่แต่พอเราเป็นศิลปินอะค่ะเพลงเราเราก็ต้องร้องให้ตรงแล้วก็ให้ดีที่สุด
อ่า
ใช่มันก็เลยปรับเมื่อกี้ก็เลยเหมือนว่ากำลังพูดถึง Sing My Sis ใช่ไหมคะก็เลยพอเราพูดว่าเราก็จะออกเพลงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่า
อ่า
อาจจะร้องคนละแบบ
อ่า
แต่ก็คือก็ตั้งใจทั้งสองแบบอะค่ะ
แต่เวลาพูดเรื่องการร้องเพลงนี่ตาน้องพีคเป็นประกายมากเลยนะเหมือนตอนนี้ฉันเป็นดีว่าแล้วอ่ะ
passion
คือตาแววๆอ่ะ
<laughs> เหมือนฉันเป็นดีว่าแล้ว
มันอิ่มใจแค่ไหนรู้สึกว่าฉันทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าทำ
รู้สึกว่ามาไกล
อืม
แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ทำอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้มันยังได้ทำอยู่อะค่ะโอ้ขนลุกคือหนูได้ออกเพลงตั้งแต่เพลงที่1
เออ ค่ะ
เพลงที่2แล้ววันนี้ก็กำลังมีเพลงที่3ใช่มันก็เลยแบบดีใจมากแล้วก็วันนี้ก็แบบได้มารายการตัวเองอีกแบบว่าได้ทำรายการตัวเองรายการ
อ่า
Sing My Sis เกี่ยวกับเพลงอีก
อืม
อ่า
อะมันยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับพีคอะค่ะ
ถ้ามีเพลงเยอะๆในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องพีคเงี้ย
แต่พี่
มีความฝันตรงนี้ไหม
<laughs> อันนี้พี่คิดไปแทนแล้วนะ
ฝันไว้แน่นอน
อิมแพคอารีนาต้องเป็นของเรา
คิดไว้แล้ว
อิมแพคต้องมาละ
อิมแพคเลยเหรอ
สามรอบอย่างต่ำ
เออ
อิมแพคน้อยไปนะทำงานมาตั้งสามรอบ
คือตอนเนี้ยคือคนมาพี่ยังไม่อยากให้เขาแบบว่ามาซื้อตั๋วเสียดายให้เขาต้องมาจ่ายเงินอยู่ถ้าเกิดเป็นแบบคอนเสิร์ตฟรีหรืออะไรเงี้ยพี่ยังรู้สึกสบายใจกว่าแต่
เออ
อืม
ไว้ชุบตัวกว่านี้ก่อนเผื่อแบบ
ชุบตัว
ตัว
<laughs> สะสมเพลงสะสมในรายการไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้อาตอสเขามากดตะกร้าหรือยัง
อ่า
เออเขาเลือกเลย
เราปักไว้แล้วเราปักไว้แล้วต้องกด
เขาปักตัง เราปักเอามากด
เออ
ยัง
หรือยัง
เขากดยืนยันยัง
อะตอนกดคนแรกเลยกดไปก่อนเลยใช่เขาจะแบบอยู่กับพีคตลอดหมายความว่าได้ฟังพีคเล่าแล้วเขาก็อยู่กับพีคตั้งแต่วันที่
เออ
Subscribe ในช่องอ่ะ22อะค่ะ
เออ
วันนี้ของหนูก็ประมาณเกือบ 17,000 ละคือเราเห็นเข้าไปเช็คกันทุกวันเลยแบบ24แล้วอุ้ย50แล้วมันเห็นทุกความเคลื่อนไหวอะค่ะอินนะคะ
เออ เขาพูดอะไรหรือเป็นกำลังใจให้พี่พีคยังไงแบบ ในการเดินทางเส้นนี้อะไร
เขาจะชอบพูดว่าแบบอภิทำได้อภิทำได้อะตอเชื่ออภิทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ เราก็ยิ่งมีแรงฮึดเนาะ
เรียกว่า
มันก็เลยดู
ใช่มีกำลังใจ
เรียกว่าเขาเห็นพีคมาตั้งแต่แบบ อาศูนย์จนมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหม
ติดลบเลยด้วยอะไรเงี้ยตอนนี้คือเราก็ขึ้นมา
เออ
พ้นน้ำละแล้วกำลังแบบว่าโอเคกำลังโต
เขาให้คำแนะนำอะไรบ้างพี่แบบว่าเราลองให้เขาฟังแล้วอะไรเขาจะมี
ก็อย่าง
feedback ยังไง
คืออย่างตอนที่พีคร้อง Galaxy Express อะค่ะ
เออ
พีคก็ถ่ายวันศุกร์ พีคอะซ้อมตั้งแต่วันจันทร์เนื้อก็เยอะ
เออ
เออ
ร้องก็ยากด้วยเนาะมีแบบพีคซ้อมแต่วันจันทร์ซ้อมกับเขาอะ
เออ
จนเราดู MV ด้วยกันแล้วเขาร้องได้แล้วอะตอนร้องได้แล้วอะแล้วเขากลายเป็นเพลงที่เราชอบด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าเขาก็ฝึกไปพร้อมเราอะค่ะ
เออ เออ
ใช่เขาก็ลาลาลาได้นะจริงๆ
ไม่ชวนเขามา Sing My Sis บ้างล่ะคะ
พี่เคยพี่ชวนเขาบอกไม่เอาพี่ร้องเพลงไม่ได้อะตอนถ้าพี่ร้องได้ตอนก็ต้องร้องได้สิอะไรเงี้ย
เออ
เป็นไงบ้างตอนนี
ความรักมันอิ่มเอมอิ่มตัวขนาดไหน
้
น่ารักค่ะ
ข้างรัก
เพราะเขาบอกว่า
ยอมรับตัวเองแล้วว่าข้างรักเลยเหรอ
น่ารักบอกว่าน่ารัก
น่ารักน่า
อ๋อน่า
ตอนน่า
รัก
รัก
ไม่เพราะเขาบอกว่าคู่เราเป็นขาประจำงานแต่งงานนะ
รัก
เราชอบไปงานแต่งงานเป็นคู่เราอ่ะเพราะเมื่อก่อนตอนอาจจะไม่เข้าไปเดี๋ยวนี้ไปบ่อยๆ เออ
ใช่ก็ถ้าเกิดทุกวันนี้ใครเชิญเราไปได้เราก็อยากจะไปร่วมไปยินดีอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเท่าไหร่
เออเออ พอไปบ่อยอย่างเงี้ยมีคนเริ่มถามไหมว่าหรือว่าเธออาตอสเป็นยังไงบ้างบรรยากาศริมทะเลก็ไปมาแล้วโรงแรมก็ไปมาแล้วสระเออ
เอ อ ก็ ชอบนะคะก็อยากแบบอยากเห็นของตัวเองแหละแต่ว่าก็ให้อาตอยเก็บเงินนะพี่เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่
ใกล้ยัง
เออก็ยัง
ใกล้ยัง
สักปีไหมอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
เออยังไงยังไงไปไม่ถูก
หรือยังไงหรือมันมีพิรุธว่าใกล้แล้วแล้วไม่บอก
หรือว่าเดินหรือปีนี้มันยังไงวะ
หรือว่าใกล้แล้ว
อย่าขำอย่าขำ
ใกล้แล้วแต่เข่า
กลัวกลัวเสื้อจะหลุดกลัวเสื้อจะหลุด
ชุดหลวมขึ้นมาทันที
ชุดหลวมชุดหลวม
เออเป็นยังไงปีนี้มะถ้าพี่ถามแบบตรงๆว่ามันทุกอย่างมันก็ดูแบบว่า
มันมีลุ้นปีนี้ได้ไหม
อุ้ยนี่มันเดือน3แล้วอ่ะมัน
เออ
เพิ่งเดือนสาม
มันเหลืออีกตั้งแต่เดือน
9 เดือน
เองเหลือตั้ง 9 เดือน
9 เดือน
<laughs> ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ส่วนตัวพี่คาดหวังตั้งโกอะไรไว้ยังไงในงานแต่ง
ก็คือเราก็จะคุยกันตลอดค่ะเหมือนแบบว่าคือ ไม่กดดันกันละกันเหมือนอย่างของพีคพีคก็ เต็มที่กับการทำรายการจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่เคยบอกถ้าเกิดว่าพีคแต่งงานมีครอบครัวพีคอยากจะ ดูแลครอบครัวพีคเต็มๆแล้วก็เลี้ยงลูกแต่ว่าก็เคยมาคิดเหมือนกันค่ะว่าถ้าเลี้ยงลูกอยู่ก็ร้องเพลงได้อยู่ดีมันโอเคแต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่า
เออ
อาจจะไม่ได้เต็มที่ 100% เท่านี้แล้วตอนนี้เราเหมือนเรามีโอกาสอะแล้วโอกาสไม่ได้มาง่ายๆแล้วณตอนนี้เรามีโอกาสแล้วพี่ก็เลยอยากจะแบบทุ่มเททำช่องของพีคแล้วก็ทำเพลงด้วยก็เลยไม่ได้แบบไปรีบอะไรขนาด
ถ้าเขาจะบอก
แล้วไม่งั้นถ้าใน part ของอาตอสเก็บเงินและใน part ของเราเรื่องแต่งงานมันคุยกันไปถึงไหนว่าจะวางแผนกันยังไงว่านู่นนี่นั่นอย่างนั้นเลยมะ
ก็มีคุยกันตลอดค่ะ
จะเรียกว่าเมื่อ
เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหม เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมอะตอน
เออก็มีนะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะมีเซอร์ไพรส์
เรากลัวไหมว่าแบบว่าวันหนึ่งเขามาเซอร์ไพรส์เราโดยที่เราไม่รู้
เอ้า
แบบไม่ตั้งตัว
อะไรอย่าง
อ่า
อืม
มีไหม
ตอนนี้ไม่กลัวละ ตอนแรกอะกลัว ตอนแรกอาจจะกลัวเหมือนแบบว่า กลัว แต่ตอนเนี้ยไม่มีความกลัวละ ก็ แล้วแต่ moment
เรียกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่
เร็วๆนี้ก็ได้
เร็วๆนี้ก็ดีแต่ว่า
<laughs> เออ
อีกสักพักก็ได้
<laughs> โอเคพี่พี
เรามี
ค่ะ
อ่ะ
sense ไหมว่าเราจะจับพิรุธเขาได้ เขาเป็นคน ปิดความลับได้ไหม
อาตอสอะเขาฉลาดกว่าพีคหมายความว่าเขาบอกว่า เขาเห็นพีคอะเขารู้หมดเลยว่าพีคคิดอะไร
แต่เรา
แต่พีคเห็นเขา พีครู้ไม่หมด <laughs> พีคก็รู้ไม่หมดเท่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้จักกันดีมากค่ะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้าง รอบคอบกว่าพีคเขาจะมองพีคแบบชัดกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ 8 ปีแล้วป้าพีเข้าปี8ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
โล่งอกไหม7 ปีเราผ่านมาได้ละ
ผ่าน
อาถรรพ์
ผ่านนาขนาดนั้น7 ปี
ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยเพราะเรารู้สึกว่า ก็คือคนที่ใช่แล้วก็จะแบบจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะแล้วทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆย้อนกลับไปปีที่1 2 3 4ปีนี้ก็คือดีที่สุดอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะโอเคค่ะรอฟังข่าวดีค่ะ
ขอบคุณนะคะรอฟังหนูร้องเพลงด้วยนะ
ลอง
ได้
คะ
ฟังเพลงจ้ะ
น้องพี่ถ่ายรูปก่อนนะลูก
อ่ะร้องทีสักท่อนหนึ่งทีเนี้ย
กล้องนี้นะโอเคเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามนี่ค่ะหนึ่งสองสามพี่น้องพี
ได้ไหม